WIKO T ยี่สิบ เปิดตัวราคาเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมฟรี WIKO Buds สิบ ด้วยนะครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ในคลิปนี้นะครับจะมาคุยถึงมือถือที่มีการเปิดตัวใหม่นะครับของแบรนด์ WIKO นะครับเป็นในรุ่นของ WIKO T ยี่สิบ มีแบบวางขายในประเทศไทยอะไรอย่างนี้นะ พร้อมกับ WIKO Buds สิบ นะครับในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จุดที่น่าสนใจนะครับของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้คือเขาจะมีในเรื่องของ ราคาและที่น่าสนใจนะครับเขาบอกว่าตัวนี้ให้จอใหญ่นะครับแล้วก็จะมีหูฟังเนี่ยให้ด้วยนะครับในช่วงโปรโมชั่นเปิดตัว คือราคาตั้งต้นของเขาคือ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ถ้าซื้อในช่วงตั้งต้นหรือช่วงเปิดตัวเนี่ย ก็ลดลงมาเหลือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ในส่วนของหูฟังเนี่ยราคาปกติจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับของ WIKO เองนะ ตัวนี้เนี่ยก็มีวางทำตลาดในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เน้นในเรื่องของโทรศัพท์มือถือราคาต่ำกว่า หกพัน อยู่แล้วด้วย นี่เป็นแบบโจทย์ของ WIKO เลยนะครับ ในรุ่นของ ที ยี่สิบ ตัวนี้นะครับจะให้ตัวเครื่องที่มีความบางเพียงแค่ หนึ่งจุดแปดสอง มิลลิเมตร หน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดห้าหก นิ้ว เอส ดี Plus นะครับ แล้วก็มีติ่งกล้องหน้าทรงหยดน้ำนะครับ โดยมีพื้นที่แสดงผลเนี่ย เก้าสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ และโดยรวมนะครับทำให้มือถือรุ่นนี้น่าสนใจ สีก็มีวางคำวางจำหน่ายนะครับ ก็จะเป็นสีดำ สีเขียว แล้วก็สีฟ้า รุ่นที่เขาให้มานะครับเป็น Processor Octa Core นะครับ โดยความจำ แรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ สามารถที่จะใช้งานได้เป็นอย่างดี บันทึกภาพเนี่ยได้ถึง สองหมื่นสี่พัน รูปนะครับ แล้วก็ฟังเพลงนะครับ เอส ดี เนี่ยได้มากกว่า หนึ่งหมื่น เพลงที่เก็บไว้ได้นะครับ กล้อง เอ ไอ กล้องคู่นะครับ โดยเลนส์หลักความละเอียด แปด ล้านพิกเซล Auto Focus นะครับ ทำให้การถ่ายภาพโอเคเลย กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลนะครับ และโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ ยู เอส บี Type C นะครับ ที่เขามีมาให้ ในส่วนของราคานะครับอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เป็นราคาพิเศษ และ WIKO เนี่ยก็จะมีแถมหูฟัง True Wireless WIKO Buds สิบ นะครับ มูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทฟรีด้วยนะครับ แล้วก็ประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจซื้อ มือถือรุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ต้องแต่ก่อนตัดสินใจซื้อไปลองดูเครื่องจริงก่อนนะครับ ว่าแบบเออถูกใจเราไหมหรือว่าจริงๆแล้วการใช้งานของเราเนี่ยต้องการมือถือที่สเปคที่แรงกว่านี้ มือถือรุ่นนี้เนี่ยเหมาะสำหรับแบบอ่าเล่น ไลน์ Facebook อะไรเงี้ยนะ คือเน้นแบบเน้นไม่จริงจัง เล่นเน้นใช้งานทั่วไปดู YouTube อะไรเงี้ยอย่างเงี้ยพอได้ ก็ต้องลองดูนะครับ แต่ถ้าแบบโหจะมาแบบเล่นเกม Genshin Impact เลยอะไรเงี้ยไม่น่า work นะครับ ก็ เอามือถือที่ตอบสนองต่อการใช้งานของเรานะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อน และกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย